ไปต่อกับเรื่องราวงานแต่งของคิมหมากก็ยังไม่จบไม่สิ้นเรื่องราวของการมีคนเปรียบเทียบเรื่องราวของเสื้อผ้าหน้าผมการไปงานแต่งมีข้อจำกัดว่าควรหรือไม่ควรมันมีบอกเหตุเริ่มต้นจากเจนนี่นะคะเขาก็แต่งตัวเป็นเจนนี่เนี่ยแต่งตัวเป็นชุดสีขาวก็แขนกุดสวยงามนะแต่ก็โดนดราม่าเจ้าตัวออกมาขอโทษขอโพยด้วยความไม่รู้จริงๆแต่มาถึงคุณแม่ลูกหนึ่งหุ่นแซ่บเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณก็เช่นเดียวกันที่ไปงานนี้เช่นกันสวยสะดุดตาทุกคนมองกับชุดเดรสโชว์รูปร่างสุดเป๊ะสมกับเป็นเจ้าของรูปร่างเอวบาง ยี่สิบสอง นิ้วท่อนบนเซ็กซี่ท่อนล่างตะลึงเลยค่ะทุกคนมองเป็นกระโปรงยาวแต่พาสูงโชว์ความสวยถึงขั้นดีเจต้นหอมอดใจไม่ไหวเข้ามาแซวว่าแต่งไปค้าใครอ่ะไม่วายค่ะด้วยหลายๆคนที่มองอยู่กลายเป็นดราม่าร้อนระอุเมื่อเธอโพสต์ภาพไปร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งพร้อมแนบภาพร่วมเฟรมกับบ่าวสาวสุดน่ารักชาวเน็ตจวกแรงวิจารณ์ยับเลยว่าชุดนี้มันเซ็กซี่ไปคนไม่ดูเจ้าสาวแล้วคนดูเธอเอาแล้วบางคนบอกสวยนะคะแต่ทำไมมันสวยเกินคนอื่นเจ้าสาวไม่เด่นแล้วค่ะนี่บางคนบอกผอมจังเหมือนผีเลยเอาหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วแต่ต่างๆนานานะคะเรื่องราวบันเทิงมันก็บันเทิงแบบนี้เสพให้เป็นบันเทิงอย่าไปเครียดตามข่าวค่ะ